ทุกคนนะครับผมอยู่กับผมช่องเมลงโม้ครับ ก็ไม่มั่นใจนะว่าคลิปนี้มันจะช้าไปหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งส่วนตัวเพิ่งดู Creature Commandos จบนะครับ ก็เป็นแอนิเมชันมีใน เอช บี โอ ไม่มั่นใจนะว่าใน เอช บี โอ Go มีไหมผมดูใน เอช บี โอ Max นะฮะเจ็ดตอนเป็นเรื่องราวของ ถ้าจะให้พูดสั้นๆคือเป็นเรื่องราว คุณรู้จักอันนี้ไหม Suicide Squad อ่ะคล้ายๆกันแต่เปลี่ยนจากตัวละครในเรื่องอ่ะเป็นสัตว์ประหลาด <laughs> ก็คือเป็นไอ้พวกเนี้ยไปทำภารกิจเสี่ยงตายเพื่อรัฐบาล feel ประมาณนั้นครับผม จะเป็นเรื่องที่ไปช่วยเจ้าหญิงคนนี้จากเซอร์ซีเซอร์ซีถ้าแบบใครเคยดูแอนิเมชัน ดี ซี น่ารู้จักเป็นแม่มด เป็นศัตรูของ Wonder Woman นะครับ ตามเกาะเคมิสคิล่าป้องกันคนนี้จากการโดนฆ่าของคนนี้ โดยทีมก็จะมีตามนี้ครับผมไอ้ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะไอ้นี่ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ได้อยู่ในทีมนะครับผม โดยทีมก็จะมีนี่เออหัวหน้าเป็น Rick Flag เพื่อใครงงครับผม Rick Flag ที่โดนฆ่าใน Suicide Squad ไอของเกมกันอ่ะ เป็นลูกไอ้นี่นะแปลว่ามันเพราะฉะนั้นไม่ต้องงงว่าจักรวาลมันไม่เกี่ยวกันจักรวาลเดียวกันครับผมเพราะไอ้นี่จะมีการ mention ถึง Rick Flag ของมันที่ตายใน Control Maltese อยู่ ก็ถามว่าเป็นแอนิเมชันดีไหมดีครับผมสนุกมาก แต่ถ้าคุณไม่ชอบพวกแบบแนวเลือดสาดมุกเหยียดอะไรนั่นนี่เพราะเรื่องนี้ค่อนข้างจะติดเดี่ยวพอสมควร แต่ถ้าคุณรับได้แล้วก็อย่าหาการ์ตูนสุกๆดูผมแนะนำผมเรื่องนี้สนุกมากนะครับ ก็ถ้าใครคุ้นหน้าไอ้นี่ก็อแมนด้าวอลเลอร์ไอ้นี่เคลเฟสไอ้นี่เออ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 ประมาณนั้นนะเออ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้มาจัด tier list ความแบบความสุดยอดของตัวละครหรือแบบอะไรแต่มันจะจัดทุยจะมาจัดอันดับอดีตของตัวละครแต่ละตัวในเรื่องนี้นะผม ว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงมันเศร้าแค่ไหนมันซึ้งไหมส่วนใหญ่อดีตส่วนใหญ่จะแบบพยายามถ่ายทอดมาในเชิงเศร้าซะมากกว่า ก็มาเริ่มที่ตัวแรกผม The Bride The Bride ในเนื้อเรื่องเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าใน comic มันเป็นยังไง แต่ตามเนื้อเรื่องที่ไอแอนิเมชันมันเล่าอ่ะคือ อ่าเดี๋ยวต้องปูก่อนคือไอไอเนี่ยไอเนี่ยสร้างไอนี่ขึ้นมาแฟรงเกนสไตน์ผมจะเรียกว่า F F แล้วกัน F ไอนี่สร้าง F ชายขึ้นมาแล้ว F ชายมันอยากได้เมีย มันก็เลยไอเนี่ยก็เลยสร้าง The Bride มา แล้วทีเนี้ยไอ The Bride พอมันเกิดมาปุ๊บมันเห็นหน้าไอนี่คนแรกแล้วมันกลัวไอนี่ก็เลยบอกเอ้ยมึงใจเย็นดิทีละ step อันนี้ก็เลยเป็นคนสอนทุกอย่างให้ไอนี่ แบบสอนอ่าน สอนเขียน สอนเดิน สอนทำมาสอนทุกอย่าง เพราะว่าปกติอะเวลาแบบคนมันเกิดมา มันเกิดมาจากเป็นทารกใช่ไหมมันก็ค่อยเรียนรู้ไปแต่ไอเนี่ย The Bride มันเกิดมา มันก็เป็นอย่างนี้เลยไงก็เลยต้องค่อยๆสอนไปไอ้นี่แม่งก็รีบไงอยากแบบเอ้ยกูสร้างกูให้มึงสร้างนี่มาเพื่อแบบมันเป็นเมียกูนะเว้ยรีบๆจับกูรีบๆแต่งรีบๆอะไรก็ได้แล้วไอ้นี่ก็บอกเฮ้ยมึงใจเย็นดิค่อยๆไปทีละ step แต่ใจผมด้วยความที่ไอ้เนี่ยกับไอ้เนี่ยมันเรียนรู้กันทำอะไรกันบ่อยทำให้แบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็คือมึง <laughs> necrophilia นั่นเอง อันนี้ก็เย็ดนี่ครับผม ไม่รู้ว่าออกอากาศได้ป่ะนะ อันนี้ก็มาเห็นก็โกรธมากเลยฆ่าคนนี้ครับผม The Bride ที่เห็นคนที่ตัวเองรักโดนฆ่าจากคนที่มึงกลัว ก็ค่อนข้างจะน่าเศร้าพอสมควรหลังจากนั้นผมไอ้นี่ก็ตามไอ้นี่ก็โดนตามล่าโดยไอ้นี่เป็นเวลาร้อยปีไอ้นี่มันคิดว่าสิ่งที่มันทำไปเพื่อมันเพื่อแบบ มันคิดว่าพ่อมันนะเป็นสิ่งที่ทำให้แบบความรักของมันกับเดอะไบท์อะ ไม่สำเร็จเว้ยโดยที่มันฆ่าไปมันไม่รู้สึกผิดตอนนี้เลยนะมันเหมือนแบบไอ้เหี้ยกูฆ่าอุปสรรคที่ทำให้กูแบบแต่งงานไปแล้วมามาแต่งงานกูเถอะไอ้นี่แบบโอ้ยโวย อะไรประมาณนั้นส่วนเรื่องอดีตอะผมอาจจะเล่าได้แบบไม่เศร้าขนาดคุณต้องไปดูเองนะ ถามว่าเศร้าไหมลองนึกภาพพ่อมึงคนรักมึงโดนฆ่า โดยในรูปแบบที่แบบค่อนข้างจะสยดสยองพอสมควร โดยไอ้คนที่มึงเกลียดมากๆแล้วมันไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่มึงทำสิ่งที่มันทำไปเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วมันจะมาขอมึงแต่งงานทั้งที่มันเพิ่งฆ่าคนรักมึงไป มันมันน่าจะเป็นอะไรที่น่าเศร้าแล้วก็น่าสยดสยองพอสมควรเพราะฉะนั้นไอเนี้ย ผมจะให้ประมาณเศร้าแล้วกัน โอ้แล้วก็อันนี้จริงๆผมค่อนข้างจะชอบดีไซน์ของตัวนี้มากนะผมในซีค่อนข้างจะเด็ดเลยทีเดียวเชียวถ้าไม่ติดที่เป็นแฟรงเกนสไตน์ที่แบบโอ้โห waifu เลย ตัวต่อมาผม จี ไอ Robot นะครับตัวนี้ผมค่อนข้างจะชอบนะในการดีไซน์แล้วก็ร่างนิสัย มันเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างมาในยุคสงครามโลกน่าจะครั้งที่สองผมมาฆ่าเหล่านา ผมจะเรียกสิ่งที่พวกคนรู้กันว่านัสแล้วกันนะผมผมผมไม่มั่นใจนะว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดไปอ่ะมันจะโดน YouTube แบนหรือเปล่า เป็นหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างมาเพื่อเป้าหมายเดียวก็คือฆ่านัสในสงครามอ๋อมันออกสงครามกับนี้ด้วย Sergeant Rock ถ้าใครรู้จักก็ นั่นดีเพราะว่ามีปรากฏตัวในเรื่องอยู่ไหนวะไอ้ Sergeant Rock อ่ะเออเออเออน่าจะนี่ Sergeant Rock ก็ได้ไปออกสงครามกับ Sergeant Rock ฆ่านัส แล้วพอจบสงครามปุ๊บก็ไปกินกันดื่มแล้วก็แบบมีการแบบเชียร์ให้ Tin Man ในเรื่องใน ในสงครามอาจจะเรียกไอ้นี่ว่า Tin Man ซึ่งไอ้นี่ก็ค่อนข้างจะ happy พอสมควร ผมหลังจากนั้นผมพอสงครามจบไอ้นี่ก็โดนทิ้งไว้ในกูเพื่อนมันที่แบบร่วมรบมาเลยค่อยๆตายตายตายไปมันเป็นหุ่นยนต์น่ะแต่เพื่อนมันเป็นคนเพื่อนมันก็ตายไปก็ไม่แปลกแต่ไอ้เนี่ย มันก็ยังคิดถึงบรรยากาศเดิมๆที่แบบเอ้ยได้ไปฆ่านัสกับเพื่อน ได้ร่วมรบได้อะไรกันนั่นนู่นนี่มันก็เลยกลายเป็น ประเด็นที่ทำให้แบบมันเจอหน้าใครแม่งก็ถามมีนัสให้กูฆ่าไหมมีนัสให้กูฆ่าไหมเพราะว่ามันอยากรำลึกอดีตเก่าๆที่แบบมันกับเพื่อนร่วมรบมันได้มีความสุขกันตอนร่วมทำสงครามนั่นเอง ครับผม ถามว่ามันน่าเศร้าไหมคืออดีตของไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ถูกเล่ามาในเชิงเศร้าเว้ยมันเหมือนแบบ เอื่อยๆอ่ะ เหมือนแบบเล่าเฉยไม่ได้กะให้เศร้าไม่ได้กะให้ซึ้งอะไรแค่แบบเล่าให้มึงรู้ว่าอดีตนี่มันเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แล้วก็แบบอาจจะจะพูดจริงก็คือแบบเหมือนแบบรอเพื่อนที่แบบจะมา แบบเข้าใจมามาร่วมแบบอะไรวะอุดมการณ์มันมาแสนนานอ่ะจนแบบสนิมเขอะอะไรนั่นเนี่ยก็แอบเศร้าอีกนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เศร้าขนาดนั้น ก็ให้ไปตรงนี้ผม not sad ไม่ได้เศร้ามาก ต่อมา Weasel Weasel เห็นหน้าตามันทุเรศอย่างงี้ Weasel ตัวนี้เป็น Weasel ตัวเดียวกับในเอ่อ Suicide Squad ของที่มันตกน้ำแล้วแบบตอน end credit เฉลยว่ามันยังไม่ตายอะ ก็อดีตของมันก็ไม่มีนะผมมันเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่รูปร่างมันเป็นอย่างนี้เป็นคนแต่นิสัยมันคือสัตว์แบบสัตว์ แบบ นึกภาพแมวป่า <laughs> เออแบบมึงเดินเดินอยู่แล้วแบบมันไซขา มาไซขามึงมาแบบคือคืดมึงอะอะไรประมาณนั้นนิสัยไปประมาณนั้น มันไปเจอเด็กที่เล่นกันอยู่ณส่วนหลังโรงเรียนตอนเลิกเรียนซึ่งเด็กคนแรกที่เห็นเป็นเด็กผู้หญิงผมทองผมโน้ตไว้นิดนึงเด็กผู้หญิงผมทองก็เห็นวีเซลชวนมาเล่นแล้วนู่นนี่วีเซลก็เล่นกับเด็ก ก็มีความสุขดีจนกระทั่ง มันไอเด็กกลุ่มเนี้ยมันได้รู้ว่า โรง ไอประตูหลังโรงเรียนอ่ะมันเปิดก็เลยเข้าไปในโรงเรียนกันก็ไปเล่นกันไปเจอเหล้าซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามัน มัน มันมันเจอเหล้าอ่ะเออบนโต๊ะ <laughs> โต๊ะที่แบบโต๊ะในห้องเรียนอ่ะที่แบบมึงนั่งเรียนแล้วแบบอาจารย์มายืนสอนน่ะ แล้วแม่งก็ไปเล่นกันตรง basement ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแปล เออ basement นะเออไปเล่นกันตรง basement ตรงที่มีถังแก๊ส ก็เล่นกันไปแม่งทำมีเด็กเปรตคนหนึ่งทำแก้วเหล้าหล่นแล้วก็มีเด็กเปรตอีกคนหนึ่งที่บังเอิญเล่นไม้ขีดไฟพอดี และจากความรู้ที่ผมได้ร่ำเรียนมาจากการ์ตูนเรื่องแกนบูเวลาไฟมันเจอกับเหล้าหรือแบบแอลกอฮอล์มันจะติดไฟซึ่งก็ตามนั้นผมไฟไหม้ แล้วล่ะ ซึ่งไอ้ไฟไหม้เฉยๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้อะไรมากเพราะไฟอ่ะมันไม่ได้กองใหญ่ขนาดนั้นมันก็ยังเล่นกันต่อ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีพลเมืองดีคนนึงครับผม ที่ไปเห็นไอ้วีเซลอยู่กับกลุ่มเด็กแม่งก็คิดว่าไอ้วีเซลเนี่ยมันจะแดกเด็ก มันก็เลยไปเอาปืนลูกซองมา แล้วก็บอกให้เด็ก ผมถอยออกมาแล้วก็ไล่ยิงสัตว์ประหลาดก็คือไล่ยิงไอ้วีเซลแล้วยิงไปยิงมายิงไปโดนถังแก๊สแก๊สมาเจอไฟตู้มโรงเรียนระเบิดนะผมเด็กตายห่าหมดเลย เหลือไอ้ผมทองรอดไปคนเดียวไอ้วีเซลก็พยายามจะฆ่า ผมทองออกนอกโรงเรียนแต่ทีนี้เนี่ยตำรวจมาพอดีมันคิดว่าวีเซลมันจะกินในผมทองแม่งก็เลยไปดักไอ้ตรงที่วีเซลจะพาออกพาออกหน้าต่างตำรวจมาดักพาออกหน้าต่างตำรวจมาดัก จนมาถึงประตูหน้าโรงเรียนที่แบบวีเซลแม่งจะพาเด็กออกไปได้อยู่แล้วโดนตำรวจยิงครับผมยิงแขนยิงขาเดินต่อไม่ได้โยนเด็กออกไป ผมกะจะให้ตำรวจสุดท้ายตำรวจเข้ามาไม่ได้เข้ามาช่วยเด็กครับเข้ามาจับไอ้วีเซล <laughs> ไม่เข้าใจมึงไม่ช่วยเด็กหวะไอ้เหี้ยแม่งจับไอ้วีเซลแล้วก็ปล่อยเด็กโดนแบบเพดานถล่มตาย แล้วก็เป็น trauma ของวีเซลผมในเรื่องมันจะมีบอกอยู่ โอ้มันจะเกี่ยวกับไอ้คนนี้แหละ เออไหนวะโอ้ไม่มีรูปเด็กใช่ไหมเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเศร้าพอสมควรเป็นสัตว์ที่แบบมัน innocent อะแบบมันช่วยเด็กมันเล่นกับเด็กมันมีความผูกพันกับเด็กแล้วแบบอยู่ดีเด็กที่มึงรักแม่งมาตาย <laughs> ที่มึงพยายามช่วยก็มาตายแต่ไม่มาโดนเข้าคุกก็ประมาณนี้ผมสำหรับวีเซลถามว่าเศร้าไหมก็อาจจะเศร้าครับผม ผมให้เศร้ากว่า The Bright นะเพราะว่า เออ The Bright เนี่ยมันจะมีความแบบ เอ้ย ส่วนตัวมันเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมัน relate ได้มากกว่า The Bright คือแบบมึงจะ relate ที่อะไรแบบมึงไม่ได้โดนสร้างมาแล้วแบบมึงเยอะกับพ่อมึงแล้วแบบ น้องชายมึงมาฆ่าพ่อมึงแล้วก็แล้วก็จะมาขอแต่งงานกับมึงซะหน่อยมึงไม่ relate กับไอ้นี่ขนาดนั้นแต่ไอ้นี่มัน relate ได้เพราะแบบ เหมือนแบบ สัตว์พยายามจะช่วยมึงแต่แบบโดนเข้าใจผิดอะแล้วแบบก็ตายอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะน่าเศร้านะ ถึงต่อให้ไอ้ไบค์มัน relate ผมก็ยังคิดว่าของมิโซเศร้ากว่าอยู่ดีผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ในความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่าดูไปแล้วเศร้ากว่า ต่อมาเหลือสองตัวเอ้ยไอตัวนี้ อ่าจะเล่าดีไหมไอตัวนี้มันเป็นอีกตัวนึงที่มีเล่าดีมันไม่ได้อยู่ใน Creature Commando นะ แต่ ผมให้เลย หมดคำจะบรรยายครับไอ้ที่นี่เป็นตัวละครที่ผมเกลียดที่สุดในเรื่องเพราะแบบ ไม่เป็นตัวที่ชั่วแบบชั่วบริสุทธิ์เลยคืออ่ะอย่างที่ผมเล่าไปในตอนอดีตไปฆ่าพ่อมึงโดยไม่รู้สึกผิดแล้วหลังจากนั้นน่ะ พอคนฆ่าพ่อถูกไหมไอเนี่ยมันก็จะสู้กันนิดหน่อย ก็ไม่แปลกอ่ะ <laughs> มึงมึงเห็นคนที่มึงรักโดนฆ่าแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วแบบมึงไม่สู้กันก็แบ้บ้าแล้วแล้วไบค์มันก็แบบระเบิดปราสาทที่แบบไบค์มันอยู่เผาไอ้นี่ไอ้นี่แบบลอยแบบ ลอยล่องไปตามแม่น้ำได้หญิงแก่คนหนึ่งมาช่วยหญิงแก่เนี่ยผมกับหมา หมาอยู่ไหนวะเห็นอยู่เมื่อกี้อ่าเนี่ยหญิงแก่กับหมาเนี่ยช่วยก็ช่วยทำอะไรทำนั่นนั่นนู่นนี่ปุ๊บอ่ะ อยู่กันมาอยู่กันมาหญิงแก่กับหญิงแก่หมาก็เนี่ยก็เริ่มผูกพันกันไม่ได้เชิงชู้สาวอะไรแบบ เหมือนแบบเป็นครอบครัวเออ เหมือนเป็นครอบครัวแล้วทีเนี้ยไอ้นี่มันก็มีความคิดที่แบบเอ้ยกูจะไปตามหาเดอะไบค์เพราะว่าอยากได้เจ้าสาว ไอ้หญิงแก่ก็อ้อนวอนว่าเฮ้ยอย่าไปเถอะกูไม่อยากอยู่คนเดียวไอ้นี่ทำอะไรรู้ไหมครับมันปลอบครับ แล้วมันก็บอกว่า อยู่คนเดียวอ่ะมันเหงาเลยเว้ยกูให้มึงไปอยู่กับเพื่อนมึงดีกว่าเพื่อนมึงบนสวรรค์อ่ะแล้วก็ฆ่าดิ <laughs> แล้วก็ฆ่านี่ไปเลยโอ้ยเหี้ยมึงฆ่าคนที่ดูแลมึงช่วยชีวิตมึงโดยที่มึงไม่รู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียวผม อยากจะบอกเลยว่าชั่วชั่วช้าสามานมากครับคนนี้นะหืมเหี้ยกูให้มึงอยู่ tier นี่เลย คือแบบไอ้ที่ช่วยมึงทำเหี้ยอะไรมึงอย่างแต่มึงไปฆ่ามันเลยที่มึงไม่รู้สึกผิดไม่มีน้ำตาเลยแม้แต่หยดเดียวโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ระยำเลวระยำมากครับผม แล้วก็หมานี่ก็ มันก็ปล่อยหมาไปอ่ะ อืม เกลียดมากครับผมตัวนี้ เออแล้วก็ตอนท้ายไม่ไม่มีให้มันรอดด้วยนะเออมีให้มันรอดรอที่ทั้งสองรอเฮียอะไรด้วยหวยไม่ต้องเสนอเสนอหน้ามาหรอกไม่แปลกใจที่เขาจะไม่เอามึงอะ อยู่ tier นี่ไปครับผมผมไม่รู้จะบรรยายครับผมความเกลียดทั้งหมดถ้าแบบให้ผมพิมพ์มันออกมานี่คือความหยาบเต็มแน่นอน ถึงที่พูดไปความหยาบมันจะเยอะอยู่ก็เถอะ ต่อมาเออตัวนี้ ชื่ออะไรวะฟอสฟอรัสเออด็อกเตอร์ฟอสฟอรัสผมให้ตัวนี้เศร้าสุดเลยนะ ผมให้เศร้า เศร้าสุดในที่ผมจะพูดเพราะว่าถ้าแบบเศร้าสุดจริงๆอะผมให้ตัวนี้เศร้าสุดแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไอตัวเนี้ยเนื้อเรื่องมันคือมันเป็นหมอที่ทำวิจัยเกี่ยวกับอ่า การรักษามะเร็งด้วยการแผ่รังสีหรืออะไรสักอย่างแล้วมันก็ไปขอยืมเงินจากกลุ่มมาเฟีย กลุ่มเนี้ยไอเนี้ยไปขอยืมเงินจากไอ้นี่ แล้วทีนี้เหมือนแบบงานวิจัยมันจะมีผิดพลาดมั้งไอ้นี่ก็เลยเล่นให้ผมไปฆ่าเมียฆ่าลูกมันแล้วก็ป้ายความผิดให้มันซึ่งไอซีนนั่นผมบอกเลยว่าโคตรหดหู่ คือไอ้นี่เปิดประตูเข้ามาใช่ไหม เจอศพเมียมึงกับลูกมึงนอนทับกันเลือดกองอยู่ตรงพรมเช็ดเท้าของห้องรับแขกมึงแล้วสิ่งที่มาเฟียพวกนี้ทำคือมันจับมึงคุกเข่าเอามือมึงไปป้ายเลือดของ ภรรยาแล้วก็ลูกมึง และมันก็เอามีดที่ไอ้พวกนี้มันแทงเอามาประทับรอยนิ้วมือมึงแล้วก็วางไว้บนแล้วก็แบบเหมือนเอามือมึงไปแตะแก้ม ที่แบบบนร่างไร้วิญญาณของลูกมึงกับเมียมึงโอ้โหเลวมากครับผม ก็น่าจะทรามา ทรามาพอสมควร หลังจากนั้นไม่พอผม ไอ้พวกนี้มันพาไอ้นี่ไปที่แลบของมันแล้วก็จับมันยัดเครื่องตัวอย่าง แล้วก็ทำกระบวนการเดียวกับด็อกเตอร์แมนฮัตตันใน Watchmen นะผมเกือบกลายมาเป็นไอ้นี่ ผมฮิสบาร์เขียว <laughs> เปลี่ยน ด็อกเตอร์ที่ผมไม่รู้นะว่าชื่อจริงมันคืออะไรกลายเป็นฮิสบาร์เขียวแล้วก็ไอ้นี่ก็ไปตามล่าไอ้นี่ ผมฆ่าล้างครอบครัวแล้วก็ยึดกิจการมาเฟียมันมาเป็นของตัวเองแล้วก็โดนจับโดยแบทแมนใช่ผมฟังไม่ผิดซีรีส์เรื่องนี้แบทแมนโผล่มาเป็น cameo เล็กน้อยด้วย เขาจะประหลาดผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ผมที่เขากล้าใส่ที่เขาใส่มา แต่มันก็ค่อนข้างจะดีแล้วก็ enjoy พอสมควร เป็นตัวที่น่าจะประวัติอดีตดราม่า อันดับต้นๆเพราะว่าดราม่าสุดตัวนี้ นะครับที่ผม มึงคิดดูดิ มึงอยู่กับครอบครัวมึงสุขสันต์แต่ชีวิตมึงต้องมาพังเพราะงานวิจัยผิดพลาดของมึงแล้วก็โดนป้ายความผิดเห็นลูกมึงตายต่อหน้าและยังโดนเปลี่ยนให้กลายเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ โอ้โห มันน่าจะเป็นอะไรที่สุดแย่มากๆนะครับผมแต่หลังจากนั้นเหมือนมันจะทำใจแล้วแล้วก็แบบเหมือนใช้ชีวิตต่อไป ตอนเออนั่นแหละเออก็เศร้าระดับหนึ่งครับผมตัวนี้ให้ตรงนี้แหละแล้วก็ตัวนี้ผมชีวิตที่เศร้าที่สุดในบรรดาทั้งหมด ของทั้งหมดนะผม ดูแล้วเกือบจะร้องไห้คือผมดูไอ้ห้าตัวเนี่ยผมไม่ร้องไห้นะ ผมดูไอ้เนี่ยผมเกือบร้องไห้เลย ก็เกิดมาตัวนี้มันชื่อนีน่านะ เออเกิดมามีอาการผิดปกติคือปอดแบบปอดมันทะลุผิวหนังอะแบบมึงมองเห็นปอดอะ ทำให้แบบต้องใส่เครื่องช่วยหายใจมึงคิดดูเด็กสี่ขวบใส่เครื่องช่วยหายใจที่มีน้ำหนักถ้าแบบน้ำหนักตัวมึงอะเดินไปเดินมามันคงจะแบบลำบากมากเลยทีเนี้ย ตอนประมาณเจ็ดขวบหรือสิบสี่ขวบเนี่ยจำไม่จำไม่ได้ พ่อมันเหมือนแบบจะผ่าตัดเพื่อแบบเฮ้ยลูกกูเป็นแบบนี้กูก็อ๋อใช่ใช่ตอนมันเกิดมาแม่มันเกลียดมันด้วยนะเหมือนแบบลูกกูผิดปกติกูรับไม่ได้ก็เลยออกไปมันก็เลยมีแค่พ่อมันที่แบบอยู่กับมันแค่นี้ก็เศร้าเลยเฮียเกิดมาไม่มีแม่ ไอเนี้ยพ่อมันจะผ่าตัดแล้วพอผ่าตัดไปผ่าตัดมาไอ้นี่กลายพันธุ์กลายพันธุ์กลายเป็นแบบกลายกลายเป็นแบบเนี้ย ถามว่าก่อนกลายพันธุ์เป็นไงมึงลองนึกสภาพแบบเด็กเด็กอะ เด็กที่แบบมันเหมือนเด็กธรรมดาทั่วไปผมแต่ว่ามึงเห็นปอดมันเฉยๆแค่นั้นเอง กลายพันธุ์กลายเป็นแบบนี้ทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องปอดแล้วแต่จะใช้ชีวิตนอกเหนือจาก อยู่น้ำไม่ได้ก็คือใช้ชีวิตบนบกไม่ได้ก็แบบเหมือนปลาปลาครึ่งคนอะทำให้ต้องใส่ไอเนี่ยไอ ไอ หัวหรือสักอย่างใส่หมวกเพื่อช่วยให้หายใจ แล้วพ่อมันก็เอามันเข้าโรงเรียนเพราะว่าเรียนที่บ้านมันมันเข้าสังคมไม่ได้มันก็เลยพาไปเข้าสังคมอ่ะเป็นไงอ่ะตามสภาพก็ถ้าคุณดูหนังแนวโรงเรียน high school อเมริกาก็น่าจะรู้ว่าคนนี้จะโดนอะไรมั่งและยิ่งสภาพมาอย่างนี้เลยไม่เหลือ โดนบูลลี่โดนทำร้ายร่างกายโดนด่าทอโดนทำให้อับอายโดนทุกอย่างซึ่งมันหนักมากของสำหรับคนในวัยนั้น และด้วยความที่แบบทนไม่ไหวมันก็ต้อง มันก็เลยเลือกหนีออกจากบ้าน คือต้องเข้าใจในจุดหนึ่งนะว่า คือถ้ามันอยู่อ่ะมันก็อยู่ไม่ได้หรอกเพราะมันเข้าสังคมแบบนั้นแต่แบบถามว่ามันอยากออกไหมมันก็ไม่อยากออกมันก็อยู่กับพ่อมันพ่อมันก็รักมันมันก็รักพ่อแต่แบบเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะยากตัดสินใจพอสมควรมึงต้องจากคนที่รักมึง คนที่รักมึงและมึงก็รักเขาด้วย เพียงเพราะว่ามึงอยู่ในสังคมที่แบบพ่อมึงอยากให้มึงอยู่แต่แบบมึงอยู่ไม่ได้หนีไปในท่อระบายน้ำ โอ้แล้วทีเนี้ยพออยู่ในท่อระบายน้ำไปใช่ไหมก็มีคนแบบ เหมือนเห็นสัตว์ประหลาดแม่งก็เลยเรียกตำรวจมาจับ แล้วทีเนี้ยส่วนเศร้าที่สุดก็คือ ระหว่างที่แบบกำลังจะจับแบบใส่ จับเข้าคุกหรือจับเข้าอะไรสักอย่างอ่ะพ่อมันก็ไม่เห็นพ่อมันก็พยายามห้ามแบบเอ้ยนี่ลูกผมนี่ลูกผมสุดท้ายผมโดนยิง <laughs> โดนตำรวจยิงแล้วก็ไอเนี้ยโดนจับ เข้าอ่างน้ำแล้วก็ต้องมองพ่อตัวเองตายอย่างทุรนทุรายในขณะที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้เลยและในความคิดมันด้วยความที่เขาเป็นคนดีครับผมก็เป็นก็เด็กค่อนข้างจะดีครับผมมีความใส่ใจคนอื่นอะไรนู่นนี่ ก็น่าจะคิดว่าเป็นความผิดตัวเองนะส่วนหนึ่งถึงมันจะไม่โดยรวมแต่ไม่ใช่ความผิดของเขาหรอกเพราะแบบมันก็อยู่เฉยๆของมันแล้วก็มาโดนจับอะแล้วแบบ เออนั่นน่ะเออ แล้วก็เข้าคุกไปแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่สงสารน่าสงสารตลอดทั้งเรื่องเพราะว่าไอตัวใน Creature Commando เนี่ย ห้าตัวเนี่ยสี่ตัวนี่สู้เป็นหมดเลยอันนี้ก็สู้เป็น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 อันนี้สู้ไม่เป็นอยู่คนเดียว แล้วแบบต้องมาอยู่ในต้องมาอยู่ในสถานการณ์ที่แบบกูจะโดนฆ่าตอนไหนก็ไม่รู้กูต้องมาฆ่าคนกูต้องมาเห็นแบบสภาพแบบน่าสยดสยองของคน ที่แบบโดนแบบยิงหนังทะลุมั่งอะไรมั่ง แล้วเกือบโดนฆ่า โดนเห็นเพื่อนตัวเองจะตาย และสุดท้ายมึงก็ต้องมาตายเองโอ้โหน่าสงสารชีวิตแม่งระทมมากเอาจริงตอนตายอ่ะมันทั้งเศร้าแล้วก็โล่งอกที่แบบโอ้ ไปไปที่ชอบที่ชอบสักทีแบบทรมานอ่ะใช้ชีวิตเป็นนี่คือมึงทรมานแน่นอนอ่ะแล้วมึงยิ่งมาอยู่ในจุดเนี้ย โหน่าสงสารนะผม ก็น่าจะประมาณนี้ผมน่าจะแพร่มอะไรไปเยอะพอสมควร ก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องมั่งอะไรมั่งเพราะว่าเป็นใช่ไม่รู้อะคือแบบอันนี้ไม่มีสคริปต์นะเหมือนแบบอยากจะพูดอะไรก็พูดอะเพราะมันมันมาจากความรู้สึกส่วนตัวเวลาดูเลยด้วยซ้ำ แต่ส่วนไอ้เนี่ยพูดจริง <laughs> เนี่ยมาจากจุดลึกตำตออะไรสักอย่างจริงๆเพราะแบบเกลียดมากตัวนี้ ส่วนถามว่าอ่าเดี๋ยวไล่ก่อนเผื่อใครงงว่าไอ้ตัวที่เหลือมันเป็นยังไงไอ้ตัวเนี้ย ผมชอบนะเป็นกาด กาดองค์หญิงโดนฟอสฟอรัสฆ่า เพราะว่าต้องเล่าว่า ไอ้ตอนเนี้ยสามตอนแรกมันจะเป็นภารกิจปกป้ององค์หญิงใช่ไหมพอจบสามตอนปุ๊บอ่ะไอ้พวกเนี้ยกลับมาที่ฐาน แล้วไอ้เซอร์ซีอ่ะที่ ผมไม่ผมไม่ได้ตามเซอร์ซีขนาดผมไม่รู้ว่ามันมีพลังอะไรแบบเวอร์ตาม ผมรู้แค่ใน Animated Series ของ Justice League อ่ะ มันเสก Wonder Woman กลายเป็นหมูอ่ะรู้ว่ามีเวทมนต์แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรมากกว่านั้นอีกไหม เซอร์ซีแม่งก็บอกว่าไอ้เจ้าหญิงเนี่ยมันจะปกครองโลก นะ ไอ้แวนอแมนด้าวอลเลอร์คนเนี้ยก็เลยส่งให้ไอ้กลุ่มเนี้ยกลับไปฆ่าองค์หญิงอีกรอบนึง ซึ่ง ก็แน่นอนครับผมไอ้กาดเนี่ยมันก็พยายามป้องหญิงแล้วก็โดนฟอสฟอรัสฆ่าผมก็จะชอบนะคือแบบ กวนตีดีมีสไตล์ดีไอ้นี่ ในโรงอาหารตอนอยู่ที่คุกแย่งอาหารนีน่าแม่งก็เดินเลยโดนไปผมเอาถ่านอาหารตอกกรามจนกรามหัก จนกรามหักน่าสงสารแต่ก็สมควรสมเพชด้วยไอ้เหี้ย ไอ้นี่พ่อของนีน่าผมไอ้นี่น่าตัวละครน่าสงสารมากคือเป็นอัจฉริยะน่าจะแบบ เออนั่นน่ะเอออันนี้เฉยๆครับผมทนายที่มาปกป้อง ไอ้วีเซล อันนี้องค์หญิง ตอนแรกน่ารักผมสวยแต่ว่าหลังๆก็สมควรอะ <laughs> คือมันเป็นตัวที่แบบ ก็ตรงตามที่เซอร์ซีมันพูดอะคือมันเป็นคนที่แบบอุดมการณ์หนาจัดอยากปกครองโลกนะนั่นนี่ก็แต่อันนี้ก็ถ้าใครจำคนร่วนๆในคือละครได้ก็ประมาณผมนิสัยเหมือนเดิม อันนี้แม่เล้าไม่มีอะไรมากอันนี้ตัวละครมาใช้ซ่องของแม่เล้าคนนี้แล้วก็ใช้พลังมันทำร้ายผู้หญิง แล้วก็โดนเดอะไบฆ่า อันนี้ลิกแฟก เท่ดีครับเท่ดีชอบสามตุงใช่ อันนี้เพื่อน ไอ จี ไอ Robot ก็ซื้อ จี ไอ Robot มาเพราะว่าเหมือนเป็นคนชอบสงครามอ่ะ สรุปแต่สรุปมันเป็นนัสเรียบร้อยโดน จี ไอ Robot ฆ่า ไอ้นี่กาดอีกคนหนึ่งขององค์หญิงไม่มีอะไรมากไอ้นี่เซอร์เจล็อก เฉยๆครับก็ไปลบ ไอ้คนนี้จำไม่ได้ว่าเป็นใคร <laughs> คนอ๋อจำได้คนแรกที่ซื้อ จี ไอ Robot ไปวิจัยเออไม่มีอะไรมาก ไอ้นี่พูดไปแล้ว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 ก็ประมาณนี้ของตัวละครในเรื่องก็น่าจะมีแค่นี้ผมสวัสดีครับ